ไอ้อุควยและก็อังสมาเป็นทัพสอง
พะยะค่ะ
ส่วนกู กลับ
ไปนอน
และถีบเลย เป็นทัพหลวงมุ่งเข้าสู่เมืองพม่าใต้
ไอ้นั่นมันยกขาหน้าทำไมพะยะค่ะ
มาลีมาลีมาลามาตุชา กงแด
มารีมารีมารามาตุชากงแดง
มาลีมาลีมาลา มาตุชา กงแด ทางงงละสิบองโซ ตะละวาทางงงละสิบองโซตะละวาใส่งานอย่าเล เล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  คำสั่งมาเอ้ยฟามลจึงรีบเคลื่อนพลนำทัพพม่า
คำสั่งมา
มาเอ้ยฟามลจึงรีบเคลื่อนพลกองทัพพม่าดังคำประกาศยาตราจะไม่นี่นาพร้อมสู้ตายมาลีมาลีมาลามาตุชา
เอ่ยฟ้ามน
กงแด
มารีมารีมารามาตุชากงแดง
มาลีมาลา มาตุชา กงแด ทางมองละสิบองโซ ตะละวาทางมองละสิบองโซตะละวาใส่งานอย่าเล เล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 
เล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